สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor_Or_For นะฮะช่องที่สุ่ม skin เร็วที่สุดในประเทศไทยนะฮะ และแล้ววันนี้เราก็มารีวิว skin รีวิววงแหวนวันแม่เริ่มต้นเพียง 30 คูปองนะฮะแต่ว่าคลิปนี้ช้านิดนึงนะเพราะว่าตอนแรกเมื่อคืนอ่ะรอเที่ยงคืนแล้วแต่ว่า <laughs> กิจกรรมไม่เข้านะมันมาเข้าตอนเช้ามีอัพ patch นะฮะ nerf แวน nerf เฮเลนอะไรประมาณนี้นะลองไปดูในสัสดอยเซอร์ของเราได้นะครับมาดูกันเลยว่า วงแหวนนี้มันจะยังไงนะตอนนี้ดอกมะลิผมมี27นะครับแล้วมันใช้คัมภีร์ขั้นสูงนะส่วนคัมภีร์ขั้นสูงผมมี530นะครับก่อนไปรับชมกิจกรรมนะครับผมอยาก ฝากวิธีการเก็บดอกมะลิของเรานะว่าหาจากไหนนะครับ ตรงร้านค้าพเนจรเนี่ย แนะนำฮะกดประมาณ 2-3 ครั้งนะฮะ เพื่อหาดอกมะลินะถ้าคุณได้ skin ไม่ซ้ำก็ดีไปคุณก็ได้ skin เข้า ID นะแต่ถ้าคุณได้ skin ซ้ำคุณจะได้ดอกมะลิ5ดอกนะครับคือเฉลี่ยเนี่ยถ้ากดครั้งที่3มันจะเฉลี่ยที่10คูปองต่อ1ดอกมะลินะเดี๋ยวผมไปดู rate ตรงมันหมุนก่อนถ้ามันขาดอีก5หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาหมุนตรงนี้เก็บตกนะครับ โอเคอันนี้คือได้ประมาณ10แล้วถูกไหมอันนี้คือผมเอาที่แบบมันคุ้มค่านะ กิจกรรมอะไรอีกที่เราจะหาดอกมะลินะครับมันจะมีตรง นี่ครับ มันจะมีร้านขายนะทุกคน มันจะเป็นขายกระเหรียญนะเหรียญละ500ซึ่งผมซื้อไปแล้วขอโทษด้วย นะครับอีก10อันนะ แล้วก็ผมให้หาจากไหนอีกนี่หาจากนี้เลยฮะกิจกรรมนี้ของพี่ยอนเรานะ อันเนี้ยผมเปิดไป3ครั้งนะฮะเพราะว่าการเปิดครั้งแรกมัน5แล้วก็19 29อะไรเงี้ย5บวก19บวก29แต่ผมได้ดอกมะลิ5ดอกกับคัมภีร์ขั้นสูง10อันนะ ซึ่งก็คุ้มฮะแต่ว่าถ้าได้เกลือได้ลูกแก้วก็โอเคก็ถือว่าเกลือไป1ช่องอะไรอย่างเงี้ยก็มันยังเป็นเรทที่ค่อนข้างคุ้มนะครับก็มาโดนตรงนี้ได้3ครั้งนะ โอเค หลังจากเก็บทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วฮะ เราก็จะมาดูกิจกรรมของเรานะ ผมมีอยู่27ดอกนะครับมาดู สิ่งที่ผมอยากได้นะจริงๆไอ้นี่ก็ดีนะแต่ว่าผมดันมีอยู่แล้วนะครับกรอบโปรไฟล์วาเลนไทน์2023เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่ากรอบมันเป็นยังไงนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากได้วันนี้คือนี่ครับ กรอบพูดน้อยนะฮะแต่ต่อยหนักแค่พูดน้อยที่แบบว่าพูดผีปีศาจนะฮะตัวเล็กๆนะพูดน้อยเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงมันเป็นกรอบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม ROV นะครับส่วนกรอบเฟอร์บอลกับกรอบ วาเลนไทน์ของซีซั่น9เนี่ยเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูครับผมมีแหละ2กรอบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการนะครับคือ150ดอกมะลินะดูว่าเราจะ ผมต้องการอีกแค่ 23 นะ โอเค เพื่อให้ครบ 150 เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะใช้คัมภีร์เท่าไหร่ ก็คือดู rate แบบละเอียดได้ที่นี่เลยนะครับ โอเค เริ่มที่ 530 คูปองนะฮะ ไปครั้งแรกนะครับ ผมเปิดเสียงเกมไม่ได้นะครับ โอ้โห ผมได้ skin เดรสต้าด้วยดิ แต่ว่ามีแล้วนะ มีแล้วคุณก็ให้เป็นดอกมะลิ 5 ดอกสิ โอเค กดครั้งแรกได้ 5 นะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ โอ้โห กด 1 ครั้งอ่ะ ด้วยคัมภีร์ที่ลด100ประมาณแบบราคาเต็มมันคือ 150 นะ แต่ว่าราคาลด 50% คือ 75 คูปอง 75 คูปองได้ 5 ดอก ก็แพงนะครับ แพงนะ แพงกว่าดอกละ แปลว่าดอกละ 15 คูปองโดยประมาณเลยนะ อ่ะ ไป โอ้โห นี่มีดวงแล้วนี่ไง โอเค อีก 10 ดอกครับ เป็นตอนนี้มี 45 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น rate ละเอียดให้เลยครับว่าตอน 1 ครั้งเนี่ยมันเท่าไหร่ โอเค สุ่ม 5 ครั้งก็คือจะได้ 5 ดอกนะ โดยประมาณต้องการ 150ฮัลโหล 6 ดอก เกลือเหมือนกันทุกคนนะ มันก็แย่นะ อ่ะ นี่ <laughs> อันนี้เหมือนจะดีแต่ก็เกลือนะครับ ตอนนี้มี 62 นะ กดไปเรื่อยๆนะครับ เหลือ 400 โอ้ หายไป โอ้โห 125 แล้วเนี่ย กดไป 5 ครั้งแล้ว โอเคครับ 68 โอ้โห โอ้โห อันนี้เกลือหนักครับ 72 โอ้โห พูดน้อย พูดน้อยมันเอาเลย อุ้ย อุ้ย อันนี้ดวงดีแล้วทุกคน 104 แล้วครับ โอ้โห อันนี้ถือว่าดวงดีจัดๆนะ โอ้ได้ท่าเต้นซึ่งมีไปแล้วอะดิ 104 108 นะครับ โอ้โห ได้ตัวเตียวเซียนด้วยนะ แต่มีไปแล้วนะ 115 นะครับ ผมว่าผมหมดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย ได้ท่าเต้นอีกแล้ว ท่าเต้นออกง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย ได้อีกมา 8 เป็น 123 ครับ สุ่มไป โอ้ได้ท่าเต้นลิเลน่าก็มีอีกแล้วนะครับ 127ถ้าสำหรับคนยังไม่มี skin เนี่ย ผมว่าคุ้มนะกิจนี้ก็ไปโดนกันได้ครับ 134 นะครับ ไม่ต้องเยอะเพื่อน 140 ถึงยัง โอ้โห 149 ว้าว ขออีกแค่ครั้งเดียวครับ โอเค ครบนะครับ เราไปแลกกันเลยว่าเกาะพูดน้อยเราจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ คือจริงๆผมอะลืมซื้อ item ไปอันหนึ่งฮะ คือกล่องแจ็คพอตวันแม่นะ ที่มันกำหนดให้ซื้อได้ 15 อันนะครับ ถ้าผมซื้อตรงนั้นเนี่ย ผมอาจจะประหยัดดอกมะลิได้อีก 15 ดอกนะครับ เพราะ rate ของมันคือ 15 คูปองต่อ 1 ดอกนะ ซึ่งมันถูกกว่าที่ผมสุ่มนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปสุ่มตรงนั้นก่อนนะครับ นี่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปรีวิวทีละกรอบนะครับ อันนี้สู่ขั้นตอนการรีวิวแล้วนะ อันนี้นะครับ กรอบแรกนะ กรอบวาเลนไทน์นะครับ ไอที่มันสุ่มได้เลยในกิจกรรมนะ นี่ หน้าตากิจกรรมจะเป็น หน้าตากรอบจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็มีความฟุ้งฟิ้งนะ ก็แรงก็แบบวิบวับแรงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค กรอบพระเอกของเราคือกรอบพูดน้อยในวันนี้นะครับ โห วิงนิดเดียวเลยดิ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกับรูปโปรไฟล์แบบธรรมดานะ จะได้เห็นความวิงนะ โอ้โห วิงน้อยๆนะ เหมือนมีแบบอะไรหล่นลงมานะ เป็นแบบ กลีบดอกไม้นะฮะ โอเค ประมาณนี้กรอบพูดน้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีกรอบเฟอร์บอลกับกรอบนี่ซีซั่น9นี่คือกรอบซีซั่น9นะครับ โอเค ตุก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 เป็นแบบลำโพงข้างล่างนะครับ แล้วก็มีหมวกข้างบนนะ แล้วก็นี้เป็นกรอบเฟอร์บอลนะครับ นี่ มีน้องเฟอร์บอลอยู่ตรงกลางนะ ปีกบินปับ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 โอเค สวยใช้ได้นะครับ คราวนี้เราไปดูค่าเสียหายของเรานะ แบบประเมินคร่าวๆนะ แต่เดี๋ยวบวกลบให้ 530 เหลือ 150 นะครับ หายไป 380 โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ 380 เพื่อกรอบอันนี้อันเดียวนะฮะ ซึ่งเกลือนะทุกคน อันนี้ก็ไม่เจ็บให้ทุกคนดูแหละนะ ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ผมจะได้มีกำลังใจมาเจ็บให้ดูนะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ